สวยงาม
ท่านผู้ชมครับ อยากจะนำเสนอต้นสมุนไพรตัวนี้ ซึ่งไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แถวนี้นะ แต่ที่อื่นผมก็ไม่ทราบว่าจะมีไหม น่าจะมีแหละ ต้นนี้คือต้นอะไรแม่
ส้มซ่า
ต้นส้มซ่าครับ เป็นสมุนไพรน้ำกระสายยาชั้นดี ที่ใช้กับยาแผนไทยนะครับ วันนี้ต้นนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ย จะมีต้นแกนๆ ที่เราเคยมาลงไว้เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว เหลืออยู่ต้นเดียว เราก็ตอนออกมาหลายกิ่ง ปรากฏว่าต้นแม่เขาตายไป เหลืออยู่ต้นนี้ เราก็มาลงดินไว้ครับ ลงเปลี่ยนที่ใหม่นะครับ เปลี่ยนจากที่เดิม ปรากฏว่านี่ครับต้นเหลืออยู่ตอนนี้โตขนาดนี้ หลายสิบปีแล้วล่ะ ตอนนี้น่าจะ 10 กว่าปี ดูหนามเขาครับท่านผู้ชม หนามเขาขนาดใหญ่มาก ยาวเป็นหลายนิ้วเลยนะ ดูนะครับ นี่ครับ ต้นลูกของเขากิ่งหน่อมา เราก็เห็นว่าเขามีติดลูกได้เยอะเลย ปีที่แล้วเนี่ยได้กี่ลูกนะแม่ ได้สามลูก เราก็เพาะเมล็ดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า เห็นเงียบไปเลยเนี่ย เอาลงดินไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็เลยร้อนใจครับท่านผู้ชม ตอนไว้ เราก็ตอนแล้ว ลองตอนดูบ้างแล้ว ทีนี้เห็นว่า โอ้ นี่มีกิ่งต้นอ่อนขึ้นเยอะ ก็จะตอนแล้วครับ วันนี้เราก็จะทำการควั่นไว้ ควั่นไว้ก่อนนะครับ อันนี้ให้มา มันตอนนี้รีวิวให้ดูว่านี่คือลักษณะของส้มซ่านะครับ หนามยาวมาก ลักษณะใบของเขาเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละครับ เท่าที่เห็นนะ เป็นใบประกอบนะครับ <laughs> ศัพท์ทางพฤกษศาสตร์เขาเรียกใบประกอบ รูปร่างคล้ายๆใบมะกรูดนะ เป็นตระกูลเดียวกันนั่นเองครับท่านผู้ชม นี่ครับ ให้ดูภาพ อันนี้สวยจริงๆครับ ต้นที่ลูกเขาก็จะสวย กลิ่นก็หอม กลิ่นของผิวลูกเขานะครับ ก็เห็นว่า เอ๊ะ เราก็ไม่ได้สัมผัสมานานแล้ว ว่าส้มซ่าเคยได้ดูในตำราอะไรประมาณนี้ มาเห็นลูกเห็นผิว เห็นใบเห็นต้นเขามีศิลปะในตัวครับ สวยงามทีเดียว ก็เลยว่า เอ๊ะ งั้นเราคงจะต้องเพาะขยายแล้วครับ เพาะขยายในที่นี้ก็ขยายทั้งเป็นเมล็ดให้งอก แล้วก็ตอนนะครับ ก็คงจะใช้ประมาณนี้ อาจจะติ่มซำด้วย เอ้ย อะไรนะ เอาไปติ่มอะ เอากิ่งมันไปติ่ม นี่ครับ โน้มให้ดูใบเขา ครับผม ขอจบรายงาน ต้นส้มซ่า ที่น่ารักไว้ณที่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชม กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งก็ได้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้